สวัสดีครับ สวัสดีครับผมตีทันเดอร์ครับ วันนี้พี่ตีจะพาทุกท่านมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า YAMAHA TMAX560 ครับ รถคันนี้เป็นรถปี 2023 เลขไมล์ 9,000 กิโลเมตรแท้ครับ สภาพเดิมสวยเหมือนใหม่ครับ ป้ายแดงแน่นอนจะสวยแค่ไหนเลขไมล์แท้ไหม มาชมครับ เลขไมล์คันนี้ครับวิ่งมานะครับเพียง 9,429 กิโลเมตรแท้ครับ เรามีเลขไมล์จากลูกค้าให้ดูทุกคัน จอเดินไมล์ครับสวยใสไม่มีรอยขีดข่วนฟังก์ชันการใช้งานครับสามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชันไฟติดครบทุกดวงแน่นอนครับมาฮะ ดูนี่ก่อน <coughs> ชุดต้องบอกว่าชุดแฮนด์นะครับเป็นของเดิมนะครับน็อตเดิมไม่มีรอยขีดข่วนครับกระปุกน้ำมันเบรกฝั่งซ้ายก็ไม่มีรั่วซึมสีไม่มีหลุดร่อนประกับคันเร่งตัวสอนต่างๆไม่มีเลือนลางเลยครับปลอกแฮนด์เดิมแทบไม่สึกเลยครับตุ้มไปแฮนด์เดิมมือเบรกซ้ายมือเบรกขวาครับเป็นของเดิมไม่คดไม่งอกระปุกน้ำมันเบรกฝั่งขวาครับไม่มีรั่วซึมสีไม่มีหลุดร่อนประกับคันเร่งตัวสอนต่างๆไม่มีเลือนลางนะครับชุดคอนโซลด้านล่างนี่ครับตัวสอนต่างก็ไม่มีเลือนลางเช่นเดียวกันนะครับเพจโลโก้ TMAX อยู่ครบสติ๊กเกอร์ Warning อยู่ครบน็อตเดิมทุกตัวนะครับฝาถังสวยครับไม่มีรอยเบาะนั่งครับเป็นหนังเดิมครับมาพร้อมกับโลโก้ TMAX นะฮะไม่มีขาดไม่มีรูคันนี้มีพนักพิงด้านหลังเป็นของแต่งมาให้ด้วยนะครับนี่ฮะโอ้โหจัดเต็มครับอันนี้ ด้านหน้าครับนี่ฮะต้องบอกว่าเป็นชิวหน้าแต่งนะครับสีดำนะครับแล้วก็โคมไฟหน้าครับเป็นแบบ Full LED สวยใสเหมือนใหม่นะครับ มาฮะกระบอกโช้คด้านหน้าครับไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าและด้านข้างนั่นหมายความว่ารถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุแน่นอนครับบังโคลนหน้าเดิมครับเป็นสีเดิมไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวยางด้านหน้าครับเป็นยางเดิมติดรถจากศูนย์นี่คือ 9,000 กิโลเมตรแท้ครับขอบล้อด้านหน้าไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับจานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยนะฮะแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก ABS ด้วย กระบอกโช้คด้านล่างครับไม่มีรอยหินรอยล้มมาสไลด์คาลิปเปอร์สวยครับไม่มีรอยซับ fairing ด้านในครับแนบสนิทชิดทุกจุดแน่นอนครับ fairing ด้านขวาโลโก้ YAMAHA อยู่ครบไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวพักเท้าเดิมครับไม่มีฉีกขาดหลุดล่อนแน่นอนครับ fairing ด้านซ้ายไล่ไปครับด้านหลังฮะนี่ครับเป็นสีเดิมนะครับไม่มีถลอกไม่มีแตกร้าวเพจโลโก้ตัวอักษรต่างๆอยู่ครบครับ ตัวแข้งเครื่องฝั่งขวาก็ไม่มีรอยครับไม่มีรอยล้มมันก็ล้มแปะนะครับคันนี้ยังคงเป็นท่อเดิมนะฮะมาฟังเสียงท่อคันนี้กัน ตอนเอ้ย ขึ้นแล้วนะขึ้นแล้ว อ๋อฟัง มาครับสตาร์ทติดง่ายครับรอบเดินเบานิ่งอัตราเร่ง โอ้โห บิดติดมือมากครับ อัตราเร่งดีครับไม่มีสะดุดแน่นอนนี่ โอ้โหมาครับ โอเค จานเบรกด้านหลังครับต้องบอกว่าเป็นแค่รอยจริงๆครับแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก ABS เมื่อกี้ลืมให้ดูสวิงอาร์มฝั่งขวาไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างหรือว่าเก็บงานเลยครับขอบล้อด้านหลังครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งยางหลังครับเดิมติดรถจากศูนย์ 80% นะครับไฟท้ายเดิมครับบังโคลนหลังเดิมศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวเลยครับรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอนนะครับมาฝั่งซ้าย นี่ครับชุดสายพานเดิมสวยครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยครับสติ๊กเกอร์มกอยู่ครบไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างหรือเก็บงานตัวแข้งเครื่องฝั่งซ้ายก็ไม่มีรอยครับมาดูด้านบนก่อนสลิงด้านซ้ายครับโลโก้เพจอักษรต่างๆอยู่ครบทุกตำแหน่งนะครับไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวเช่นเดียวกันครับพักเท้าฝั่งซ้ายไม่มีฉีกขาดหลุดล่อนนะครับนี่ฮะประเด็นซ้ายโลโก้อยู่ครบทุกตำแหน่งไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวเลยครับคันนี้ครับ ซับฟลิงฝั่งซ้ายแนบสนิทชิดทุกจุดแน่นอนครับกระบอกโช้คด้านล่างฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยหินรอยล้มสไลด์จานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยนะครับสัมพันธ์กันด้านขวาแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก ABS ด้วยเอาละฮะคันนี้เราเปิดราคาไว้อยู่ที่ 449,000 บาทเท่านั้น ดาวน์เริ่มต้นเพียง 82,000 บาท ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีขนส่งทั่วประเทศฟรีค่าโอนเงินสดลดได้อีก เอาเป็นว่าถ้าคุณมองหา TMAX560 คันนี้ตอบโจทย์ครับ แล้วก็ที่สำคัญเรารับแลกเทิร์นบิ๊กไบค์ทุกรุ่นด้วย ถ้าคุณหาอยู่มาครับ เราจัดให้แน่นอนครับ แล้วเจอกันครับ Thundersuperbike นนทบุรีนะฮะ สวัสดีครับ